มหาวิทยาลัยพะเยาวิทยาเขตเชียงรายครับและมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ และในสวนไม้งามริมน้ำกกแห่งนี้นะครับยังมีการจัดแสดงนะครับนิทรรศการนะครับของไร่เชิญตะวันของพระอาจารย์วชิระเมธีครับ และร้านค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนเชียงรายนะครับมาไว้ในงานนี้ด้วยนะครับ และนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกท่านไปสัมผัสนะครับเชิญใช้บริการรถสามล้อซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของจังหวัดเชียงรายครับเที่ยวชมกิจกรรมภายในงานได้ครับบริการเพียงเที่ยวละ40 บาทนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการสามล้อนั่นเองครับและท่านที่มีความประสงค์นะครับจะนั่งเรือ จุดจอดรถนะครับไว้บริการนะครับฟรีดังนี้นะครับจุดที่1สำหรับรถจักรยานยนต์บริเวณอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองทางด้านทิศตะวันออกของงานครับ และจุดที่5ครับ ด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาครับ ในบริเวณด้านหลังนิทรรศการไร่เชิญตะวันนะครับ จุดที่2บริเวณทางเข้าประตูทิศตะวันตกและด้านทิศตะวันออกและจุดที่4ครับบริเวณอาคารพัสดุสำนักงานช่างก่อนถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงรายครับ และในจุดบริการอาหารนะครับจะอยู่ภายในบริเวณถนนหรือท่านอยากจะซื้อสินค้าหัตถกรรมนะครับท่านสามารถไปเลือกซื้อเลือกชมนะครับและอุดหนุนนะครับเป็นกำลังใจพ่อค้าแม่ค้าได้ในบริเวณถนนคนเดินครับและบริเวณหน้าข่วงวัฒนธรรมล้านนานะครับก็จะมีอีกบริเวณหนึ่งสะพานแม่ฟ้าหลวงใกล้ๆกับจุดที่จัดแสดงดอกทิวลิปนั่นเองครับ สำหรับตู้ บริการนะครับกดเงินสดศูนย์ประชาสัมพันธ์กองบริการงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2020 อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับภายในสวนไม้งามริมน้ำกกแห่งนี้หรือสอบถามข้อมูลได้จากและการเข้าเยี่ยมชมในสวนนะครับจะไม่เดินสวนทางกันนะครับเราจะใช้ทางเดินทางเดียวนะครับโดยที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับได้ เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองนะครับจึงขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
18 นาฬิกาเนาะ
เบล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 
เป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สอง สาม โอเค